ค่ะก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสมการกำลังสี่และสูตรของเฟอร์รารี่ค่ะอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ สมการ กำลังสี่ และ สูตร ของ เฟอร์รารี่ อ่า โดยสมการ กำลังสี่ อ่าที่เราจะพิจารณานะคะจะเป็นสมการกำลังสี่ที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสี่เนี่ยเป็นหนึ่ง อะเดี๋ยวเขียน พิจารณาสมการ กำลังสี่ ที่สัมประสิทธิ์ หน้าพจน์ x กำลังสี่เนี่ยเป็นหนึ่ง อะแสดงว่า f(x) ของเราเนี่ย ก็คือ x กำลังสี่ บวก ax กำลังสาม บวก bx กำลังสอง บวก cx บวก d เท่ากับศูนย์ อ่าโดยที่ a b c d มีอีกด้วยไหม อ่าแค่นี้ a b c d เป็นสมาชิกของ จำนวนจริงค่ะ อ่าแล้วก็ต่อไปขึ้น สูตรของ เฟอร์รารี่ จาก x กำลังสี่ บวก ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวก cx บวก d เท่ากับศูนย์ อ่าจัดรูปสมการใหม่นะคะ จะได้ x กำลังสี่บวก ax กำลังสามเนี่ยอะเท่ากับย้าย ที่เหลือเนี่ย ไปอีกฝั่ง ก็คือย้ายข้างอะ เครื่องหมายก็จะเป็น อ่าลบ bx กำลังสองบวก cx บวก d เอ้ยขอไปค่ะลบ ลบ cx ลบ d เนาะอะอันนี้ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง อ่าทีนี้จะบวกจัดรูปใหม่เนาะจะบวกด้วยเศษ a ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองอ่าบวกบวกก้อนนี้นะคะ ทั้งสองข้างของสมการที่หนึ่งก็จะได้ x ยกกำลังสี่บวก ax กำลังสามบวกเศษ a ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองอีกข้างจะได้ลบ bx กำลังสองลบ cx ลบ d บวกกับเศษ a ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองอ่าทีนี้อ่าก็จะได้เป็นอ่ะอันนี้เพื่อให้มองง่ายๆเนาะมันก็คือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีอ่ะบวก อันนี้คือเราจัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์เนาะอ่ะบวกสอง x กำลังสองคูณอยู่กับ a ส่วนสอง x บวก a ส่วนสองยกกำลังสอง x กำลังสองแล้วอีกฝั่งอ่ะเขียนเหมือนเดิมไปก่อน อ่าทีนี้ก็จะได้เป็นกำลังศูนย์กำลังสองสมบูรณ์เนาะก็จะได้เป็น x สองบวก a ส่วนสอง x ทั้งหมดยกกำลังสองอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนอีกฝั่งเลย ก็จะได้เป็น a ส่วนสี่กำลังเอ้ยกำลังสอง a กำลังสองเศษ a กำลังสองส่วนสี่ลบ b คูณอยู่กับ a กำลังสองลบ cx ลบ d อันนี้คือเราจัดรูป อ่ะ ซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหม ทีนี้ ข้างหน้าเป็นแต่ข้างหลังเนี่ย เราจัดรูปแล้วเนี่ย เออ ก็คือเราเราไม่รู้ว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไหมหรือว่าไม่เป็น ซึ่งเราก็จะแบ่งกรณีค่ะ อ่ะ กรณีแรก กรณีแรกคือเป็นก่อนเนาะ ถ้า กรณีหนึ่งถ้า a ส่วนสี่ a กำลังสองส่วนสี่ลบ b คูณ x กำลังสองลบสี่ x ลบ d เป็น กำลัง สองสมบูรณ์ ซึ่ง อยู่ในรูป ของ px บวก q ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้ อ่ะก็จะได้เป็น อ่ะกำลังสองสมบูรณ์เนาะ x กำลังสองบวกอยู่กับ เศษ a ส่วนสอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ px บวก q ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า ย้ายอ่าย้ายฝั่งย้ายมาฝั่งนี้ จัดรูปสมการให้เท่ากับศูนย์ก็ได้เป็น x กำลังสองบวก เศษ a ส่วนสอง x ทั้งหมดยกกำลังสองลบ วงเล็บ px บวก q ทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะเท่ากับศูนย์ ทีนี้เราก็จะใช้ผลต่างนะคะ ใช้ผลต่างกำลังสองอ่ะก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก เศษ a ส่วนสอง x ลบ px ลบ q อ่าอีกวงเล็บก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x บวก px บวก q เท่ากับศูนย์ ดังนั้น fx ก็จะเท่ากับ อ่า x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x ลบ px ลบ q กับ x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x บวก px บวก q เท่ากับศูนย์ค่ะ อ่ะ อันนี้กรณีแรก อ่า แล้วก็กรณีที่สองค่ะ ขึ้นหน้าใหม่เลย เอาไปกรณีสอง กรณีสองก็คือถ้า พจน์ เศษ a ส่วนสี่กำลังสองลบ b คูณ x กำลังสอง ลบ cx ลบ d ไม่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ อะ ก็คือเรา เราต้องจัดใหม่เนาะก็คือให้นำ ให้นำ x กำลังสองบวก a เศษ a ส่วนสอง x คูณอยู่กับ y บวกเศษ y กำลังสองส่วนสี่ บวกทั้ง สองข้าง ของ สมการแรกสมการหนึ่ง เพื่อ ให้เป็น กำลังสองสมบูรณ์ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x ทั้งหมดยกกำลังสองบวก x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x คูณ y บวก เศษ y กำลังสองส่วนสี่ เท่ากับ เศษ a ส่วนสี่เอ้ยเศษ a ยกกำลังสองส่วนสี่ลบ b คูณ x กำลังสอง ลบ cx ลบ d บวกด้วย บวกด้วย เมื่อกี้ก็คือ x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x คูณ y บวกเศษ y กำลังสองส่วนสี่ อะ ข้างหน้าจัดรูป ไม่ใช่จัดรูปข้างหน้ามันก็คือ อ่ากำลังสองสมบูรณ์เนาะก็จะได้เป็น x กำลังสอง บวกเศษ a ส่วนสอง x บวก y ส่วน สองทั้งหมดยกกำลังสองอะข้างหลังเท่ากับ อะจับคู่อันไหนจับได้ก็จับ อะอันนี้ จับกับ x กำลังสอง จะได้เป็น เศษ a ส่วนสี่เศษ a กำลังสองลบ ส่วนสี่ลบ b แล้วก็บวก y คูณด้วยกับ x ยกกำลังสอง แล้วก็มี ลบ cx นี่อยู่กับ นี่ a ส่วนสอง x นี้ อะ จะได้ บวก ลบ c บวกเศษ a ส่วนสองไป y อะคูณอยู่กับ x เราดึง x ออก แล้วก็บวกที่เหลือ ลบ d บวก y ส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ขยับนิดนึง อันนี้ให้เป็นสมการที่สอง อะ ทีนี้ เราก็จะหาค่า y ที่ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นก็คือ discriminant เนี่ยจะต้องเป็นศูนย์ค่ะ ค่า y ที่จะทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ นั่นคือ discriminant ต้องเป็นศูนย์ อะ เราก็จะได้ b กำลังสองลบสี่ ac เนี่ยจะต้องเท่ากับศูนย์ค่ะ ก็ขึ้นเลย ลบ c บวกเศษ a ส่วนสองคูณ y ทั้งหมดยกกำลังสองลบสี่คูณอยู่กับ a กำลังสองส่วนสี่ลบ b บวก y คูณอยู่กับลบ d บวกเศษ y ส่วนสองเอ้ยเศษ y ยกกำลังสองส่วนสี่อะเท่ากับศูนย์คิดเลขก็จะได้ c กำลังสองลบ acy บวก a กำลังสอง y กำลังสองทั้งหมดหารด้วยสี่ลบอยู่กับวงเล็บ a กำลังสองลบ สี่ b บวก cy คูณอยู่กับวงเล็บลบ d บวกเศษ y กำลังสองส่วนสี่อะเท่ากับศูนย์ทีนี้อะคิดเลขต่อก็จะได้เป็น c ยกกำลังสองลบ acy บวก a กำลังสอง y กำลังสองหารด้วย c ลบอันนี้คูณเข้าในวงเล็บอะก็จะได้เป็น ลบ เอ้ย ถูกไหม เดี๋ยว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 นะคะ อ่าไม่ไม่อันนี้ลบนี้ตั้งไว้ก่อน เราคูณสองวงเล็บก่อนดีกว่า อะก็จะได้เป็น ลบ a กำลังสอง d บวก a กำลังสอง y กำลังสอง หารด้วยสี่ บวก สี่ bd ลบ by กำลังสอง ลบสี่ dy บวก y กำลังสามเท่ากับศูนย์ อ่าทีนี้ตรงนี้แหละเราค่อยคูณลบเข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้เป็น c กำลังสองลบ a c y บวก a กำลังสอง y กำลังสองหารด้วยสี่ บวก a กำลังสอง d ถูกไหม อะแล้วก็ลบ a กำลังสอง y กำลังสองหารด้วยสี่ลบสี่ bd บวก สี่ dy แล้วก็ลบ y กำลังสามเท่ากับศูนย์ อะทีนี้ อันไหนตัดกันได้บ้าง อันนี้กับนี้ตัดได้ ใช่ไหมอะเขียน c กำลังสองลบ a c y บวก เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ นี่กับนี่ แล้วก็อันไหนที่จับกันได้เราก็จับเลยดีกว่าเนาะ ก็จะได้เป็น y กำลังสามลบ by กำลังสองบวกด้วย อันนี้ที่จับกันได้มี y กับ นี่ใช่ไหม y บวก ac ลบ สี่ d คูณ y แล้วก็บวก อันหลังก็จะที่เหลือก็คือ สี่ bd ลบ a กำลังสอง d ลบ c กำลังสอง เท่ากับศูนย์ อะทีนี้เราจะหาราก ของสมการมาหนึ่งรากนะคะเพื่อแทนค่าดู เพื่อแทนค่า ดูว่าในสมการที่สองของเราเนี่ย ได้เท่าไหร่แค่หนึ่งรากค่ะ อะ ราก สมการ หนึ่งราก เพื่อ แทนค่า ในสมการที่สอง ก็จะได้ x กำลังสองบวก a เศษ a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ px บวก q ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ก็จะได้ x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x บวกเศษ y ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะย้ายข้างลบ px บวก q ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ กระจายกำลังสองของแต่ละวงเล็บค่ะ แล้วก็คิดเลขเนาะ จะได้ x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสองลบ เอ้ย มันคือผลต่าง ขอโทษ ขออภัยค่ะ ก็ทีนี้ใช้ผลต่างเลยเนาะ ลบ px ลบ q แล้วก็แบบ วงเล็บก็ได้เป็น x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x บวก y ส่วนสอง บวก px บวก q ค่ะ กับศูนย์ โดยที่ p กำลังสองเนี่ยเท่ากับ สอง เศษสอง เศษ a ยกกำลังสองส่วนด้วย c ลบ b บวก y ก็สอง pq ของเราเนี่ยเท่ากับลบ c บวกเศษหนึ่งส่วนสอง ay แล้วก็ q q กำลังสองเนี่ยเท่ากับลบ d บวกด้วยเศษ y ส่วนสองหารด้วยสี่ อ่ะนั่นก็คือ fx ของเราเนี่ยจะเท่ากับ x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x บวก q ส่วนสองลบ px ลบ q แล้วก็อีกวงเล็บก็คือ x กำลังสองบวกเศษ a ส่วนสอง x บวก q ส่วนสอง บวก px แล้วก็บวก q เป็นคำตอบค่ะ เอ้ย เท่ากับศูนย์เป็นคำตอบค่ะ